เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะผมวันนี้มาสู่กับไลน์เก็ตลิดหรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมวันนี้ก็มีอีเวนต์ประจำสัปดาห์เนาะก็คืออีเวนต์ Pick Up แล้วประเด็นคืออีเวนต์ Pick Up ชุดนี้นะครับก็มีการแจกตัวละครด้วยเช่นกันนะผมซึ่งตัวละครก็คือเป็นการเขาดาวเนาะซึ่งจะมีดังต่อไปนี้นะครับโดยการสุ่มแพ็ค Pick Up จะใช้ทั้งหมด 900 เพชรก่อนเดินเลยก็คือเมื่อสะสม 11 ดอกนะครับผมเพื่อแลกเป็นพุดดิ้งในชุดกันฝนนีออนเอลิเซ่ 13 ดอกได้บูแซฟไฟเคที่กับแวมไพร์ดีดี้ 15 ดอกได้จอเวตอัคคีแล้วก็ราชินีป่าอเมซอนส่วน 18 ดอกนะครับผมเพื่อแลกเป็นโครเซซิลแล้วก็มันวอลนะครับผมส่วน 20 ดอกได้แชมีน 22 ดอกได้โดยอม 25 ดอกได้ยุนนะครับคือโดยส่วนตัวแล้วผมมาอยากได้ยุนก็จริงนะครับผมเพราะ skill ความสามารถก็ถือว่าโกงแบบสุดๆเลยว่าได้นะครับผม ก่อนอื่นเลยก็เรามาดูกันนะครับก็วิธีการหาแน่นอนว่าสุ่ม Pick Up พร้อมแล้วก็จะมีอัญมณีเนาะสะสมกี่ใบกี่ใบก็ว่ากันไปนะครับผมตอนนี้สะสมได้ทั้งหมด 16 ใบหรือ 9 ใบอาจจะใช้เพชรมากเลยทีเดียวผมคือภาวนานะขออีกตรงเนี้ย <laughs> คือผมอยากได้เพชรจากตรงนี้มากเลยนะครับผมก็ตอนนี้คือขาดถามว่าขาดบานไหมก็ขาดบานอยู่เหมือนกันนะครับผมก็ถามว่ามีคนช่วยก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันส่วนสีทองเดี๋ยวเติมอ่ะผมน่าจะยอมเติมซื้อสีทองเพราะว่าอย่างน้อยอ่ะมัน ก็ได้เพชรอ่ะผมขาดโบสีเขียวกับ ตอนเนี้ยคือถ้าได้โบสีเขียวกับ ไอตัว เห็บพิษอ่ะก็คือโอเคละไอสองอันเนี้ยผมไม่รู้ว่าจะมีใครให้ไหมเนาะแต่ถ้าเกิดมีคนให้ก็ถือว่าดีเนี่ยผมก็ขาดหมีอ่ะก็ขาดหมีตัวเดียวนี่หมีน้ำตาลไอ้ที่เหลือคือผมมีหมดแล้วอะ <laughs> ที่เหลือคือผมมีหมดแล้วอะโคตรแบบโอ้ยสุดๆแล้วอะนะครับผมเนี่ยคือขาดอย่างละนิดเดียวอะ ยอมรับว่าขาดอย่างละนิดเดียวจริงๆนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเรารอดูแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะได้ไหมนะครับโอเคซึ่งเดี๋ยวจะมีอีเวนต์จี้เนาะซึ่งจี้ข้างล่างเหมือน GM แอบ spoil แต่ผมไม่รู้ว่าน่า GM น่าจะเอาออกแล้วประเด็นอะ น่าจะมี spoil จี้นะครับผมเดี๋ยวผมขอดูนะ spoil จี้ใช่ไหมอ๋อยังไม่ได้ spoil แต่มันมีภาพหลุดนะครับผม GM แอบ spoil จี้ด้วยเช่นกันนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าเป็นจี้อะไรด้วยเช่นกันนะครับโอเคซึ่งสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub ได้ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าซึ่งคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตลาก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย